อ่าสวัสดีครับวันนี้พามาใส่เบ็ดครับผมหมายที่จะใส่คือตรงนี้เลย นะครับในห้วยนะครับนี่สิมีปลาบ่บู้นี่สิมีตูมีแต้มบ่บู้บ่หัวครับผมเป็นเงี้ยหัวกบนะครับ นี่นะครับ นะสิมาเป็นเงี้ยอาหารปลาในมื้อนี้นะครับ ทั้งหมดยี่สิบห้าหลังครับผม นี่นะครับ ยาวสองเมตรหลังแรกอ่ะเสียบเงี้ยไปเรียบร้อยนะครับผม คือประดินเนาะมัน อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม ยี่สิบห้าหลังนะครับใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาแล้วครับผม อ่ารอบยามรอบยามครับผมมาแล้วหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มนะครับผมเห็นบ่ครับเห็นครับ อันนั้นมองไปนะครับผมปลาเสียมครับผม นี่ครับนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วหนึ่งแต้ม นี่ครับ อ่าปลดครับผม เอาอีกแล้วครับผม หลังที่สองหลังที่สองนะครับ ปลาเสียมอีกแล้วครับผมปลาเสียมอีกแล้ว ปลาเสียมปลาเสียมครับผมนี่ครับนี่ครับ เอาเต็มที่สองครับผมสำหรับมือนี้ปลาเสียมครับผม ครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาเบิ่งก่อนขึ้นมาเบิ่ง นี่ครับ โตกำลังดีนะครับปิ้งแซ่บๆครับผม เอาเก็บครับผม
ใส่เบ็ดปลามันยังไม่กินบัดนี้ ค้างคาวโอ้ย สร้างว่าเลยเนาะบัดนี้ ค้างคาวมากินเบ็ด เงี้ยหวกครับพี่น้อง นี่ นี่ อุ้ย โอ้จั่งซี้ก็มี จั่งใดบัดนี้ โอ้เอาบดทนตัวพี่น้อง ค้างคาวกินเบ็ดวะนี่แม่บ่สิว่าโอ้ย มึงนี่ มันมา
ใส่เบ็ด ปลาครับจะได้สิ่งที่ได้ครับผมมาเบิ่ง เบิ่งครับ อืมเนาะ สิ่งที่อยากได้ทำไมมันไม่ได้ล่ะโอ้ยมันมาได้อะไรเนี่ย ตามนั้นครับผมแต้มแล้วมีตัวมีแต้มแล้วครับผม เนี่ยมันลุ้นกัน ว่าสิตัวน้อยหรือตัวใหญ่ ปุ่นครับปุ่น ฟังเสียงดึงเบ็ดครับเบิ่ง เบ็ดโกงไป เสียงดึงเบ็ดครับ ใส่ตัวปลา นี่ครับคันเบ็ด นี่ครับคันเบ็ดเฮา ปุ่นเสียงเบ็ด ดึงบุบะบุบะข้างใน เดี๋ยวค่อยจับปลากันครับผมเดี๋ยวค่อยเบิ้งนะครับเนาะ นี่ครับผม โอ้โห โบ๊ะบะโบ๊ะบะ เรียบร้อยครับผมเหยื่อจิ้งหรีด หามันหมานครับผม เบ็ดมีอาการหลังหนึ่งนะครับ เบ็ดมีอาการหนึ่งหลังนะครับลุ้นว่าสิมีตัวไม่เตรียมมาโอ้ มีนะครับมีตัวนะครับนะครับนะครับตรงไฟผมนะครับ นี่ครับ โอ้เบ็ดโกงไปเลยครับผม มีตัวนะครับนี่ครับ โอ้ตัวใหญ่ซะด้วยนะครับเอาเดี๋ยวค่อยเบิ่ง ตัวใหญ่นะครับ นี่ก็สิประมาณ เจ็ดแปดขีดได้นะครับตัวนี้ อ๋อ โอ้โห มันหมานครับผมมือนี้ยามรอบที่สองครับผม เก็บครับแบบ ตรงไฟผมครับ นะแอบปากสวอยครับ นะ ปลาอะไรโอ้ปลาตองครับผม ปลาตองครับเกือบสิรุดแล้วอีกนิดเดียวรุดแล้วนิดเดียว ที่ได้บ่ได้เอา สิรุดแล้วครับนิดเดียว ถ้าดิ้นก็คือรุด บอลรุดครับผม นี่นะครับ อีกนิดเดียวก็รุดครับผมแต่บอลรุดครับเอาโอเคเก็บครับผม
เดี๋ยวเช้านี้พามากู้เบ็ดนะครับใส่ไว้แต่เมื่อคืนนี่ครับผมมาลุ้นเบิ่งว่าสิยังมีโตมีแต้มจักโตบ่เดี๋ยวไปลุ้นไปนำกันครับผม
มีการหลังหนึ่งเช้านี้นะครับเบิ่ง คันเบ็ดผมนะครับ เบิ่งบิดเข้าไปทางในคนครับแต่บ่ฮู้ว่าปลาสิยังอยู่บ่เนาะเนาะ บ่ฮู้ว่าปลาสิยังอยู่บ่ครับมีปลาหก ลองลอง ครับเบ็ดเบิ่งก่อน หลุดอยู่บ่โอ้ย ยังมีปลาอยู่ครับยังมีปลาอยู่ บ่ทันหลุด ปลาอยู่ครับ นี่ครับ นี่นี่นี่ครับตัวปลา ถือว่าใส่กำลังสวยนะครับ นี่นะครับ โอ้ นี่ครับใส่กำลังสวยเลยครับ อ่ะขออนุญาตเก็บครับผมเดี๋ยวหลุดก่อน มีอาการหนึ่งหลังครับผม ส่วนเบ็ดผม โอ้ถึงลงไปผลครับโอ้เรียบร้อยครับผมตุย ตุยเรียบร้อยครับผม แสดงว่าเราไปเกี่ยวอยู่เบิดคืน โอ้ตัวใหญ่อยู่ด้วยครับ ผลครับผม ไปเกี่ยวอยู่กอบัว เบิดคืนเลยขาวๆนะครับ ครับตุยเลยครับผม เอาตัวงามเลยครับตัวงามอยู่ นี่
ขออนุญาตแป๊บเดียวนะครับประตูหามุ่งใจนะครับมาเรียนนะครับเราจะ สามารถคิดได้ นะครับเป็นไปอย่างที่สุดนะครับ สำหรับตัวภาพเพราะว่านี่นะครับ ที่เป็นมาร่วมทำบุญนะครับ สำหรับจำปาโมงข้านะครับ
นี่ครับโอ้แสดงว่าตุ๋ยบ่ทันได้ โดนปานใด นี่ครับผม
เป็นสภาพ
ปลา ก็สวยนะครับใส่ก็กำลังดีครับผม เอาขออนุญาตเก็บครับ ตอนผมจะปลดปลาผมเห็นดินอยู่กอนั่น ครับ ผมเห็นปลาดินอยู่กอนั่นน่าสิติดนั่นนั่นนะครับ มีแผลบแผลบอยู่นั่นดึงยึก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 อยู่ตรงนั้น อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ว่าสิเป็นปลาติดเบ็ดหรือว่าปลายังอ่ะไปลุ้นกัน อ่ะตะเวนก็กำลังส่องตาแล้วครับผม เนาะ เอาไปลุ้นไปน้ำกันครับผม มาหอดแล้วครับ เบ็ดหลังนี้ นะครับที่ผมเห็นมาจากฝั่งพุ่นนะครับเนาะมาจากฝั่งพุ่น เห็นดินอยู่นี่นะครับโอ้โหเป็นปลาหยังเบิ้ง ปลาหยังวะ คือจังดินควายเลยปลาบ่ใหญ่บ่โอ้ปลาหยัง โอ้โหปลาปลาขาวพี่ โอ้ปลาขาวไทยครับผมนี่ โอ้ปลาขาวไทยกินเบ็ด นี่ครับ โอ้ผมว่าปลาหยังตุ้มตำตุ้มตำอยู่ นี่ครับผม เอาเก็บครับ